สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับ ผมต้นตากล้องเรซซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแบบฉบับบ้านๆแล้วกันเนาะเพราะว่ารีวิวแบบทางการมีแล้วทีแรกว่าจะทำแต่ว่า พอดีได้ตัว เจ้าตัว Action ทู มาช้าไปหน่อยนะครับ เป็นตัวที่ผมรอมานานมากนะครับทำไมถึงต้องรอมานานมาก เพราะว่าปกติแล้วอะเมื่อก่อนผมก็ใช้ GoPro นะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมา สองสาม ปีหลังเนี่ยผมหันมาใช้ DJI Osmo เพราะว่าผมว่ามันทำงานง่ายจะกดปุ่มอะไรต่างๆ ผมว่ามันค่อนข้างโอเคกว่านะครับ ผมก็เลย หันมาคบเจ้าค่าย DJI เนี่ยแหละ คราวนี้เนี่ยมันเปิดตัวตัวใหม่ ก็คือตัวนี้เขาเรียกเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ไม่ใช่เป็น Osmo แล้วนะ เขาจะใช้ชื่อแค่ว่า DJI Action ทู อ่า หลายๆคนอาจจะเป็นบางทีอาจจะยังไม่รู้นะครับ ใช้เป็นแค่ Action ทู สั้นๆเลยนะครับ เหมือนกันเดี๋ยวนี้พวกโดรนเดินบางตัวก็ใช้แค่แบบว่าไม่ต้อง Spark แล้วเป็นแค่มินิทูอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ผมใช้อยู่ ตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ ได้มาแบบว่าเจ้าของใช้แค่แบบใช้น้อยมากใช้แบบแค่เดือนเดียวเองมั้งนะครับ แล้วก็มีเนี่ยแถม เคสของ Small Rig มาด้วย ถือว่าคุ้มอะเอางี้ดีกว่าคุ้มละกันนะครับ ผมได้มาเป็นตัวธรรมดานะ ไม่ใช่เป็นตัวมันจะมีตัว combo กับตัวธรรมดา ถ้าตัว combo เนี่ยจอมันจะมีอีกอันหนึ่งจะมีจอตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันก็มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะเนาะเพราะจริงๆคำว่ากล้อง Action Camera เราคงไม่เอามาทำ Log อะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วในระยะที่เราจะถ่ายตัวเองเนี่ย ผมว่ามันก็เหลือเฟืออยู่แล้วอ่ะเอาเป็นว่าไม่ไม่พรรณนาเยอะเยอะแล้วกันครับ เพราะตรงนี้เนี่ยอยากให้เป็นเป็นการรีวิวที่ใช้จริงมากกว่านี่ผมดูเลย ผมตัดเลย นะ สดๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะเนี่ยผมถ่ายตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนี่คือขึ้นหัวเรื่องเลยนะ เสร็จแล้วก็ไปตัดแล้วเดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังว่าเอ่อ detail รายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะครับ เอาแบบว่าเข้าใจง่ายๆเลย ไม่ต้องมานั่งแบบว่าโอ้อะไรให้ยุ่งยากนะครับต่อตายบ้านๆเลยมามาลองชมกันดูนะครับ อ่าเริ่มจากการใช้งานนะครับ ก็วันแรกที่ผมได้มาเนี่ย ผมไป เอามาตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าผมก็ ใช้ใช้งานกันเลยนะครับ ก็คือที่บ้านขายกับข้าวด้วยนะครับ ผมก็ ขี่สกูตเตอร์นะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอ่อ เอาไปติดกับหน้าอกเลยครับ กับตัวสร้อยมันนะครับ พวกรายละเอียดเนี่ย ผมจะไม่ลงลึกนะ อย่างที่บอกนะครับ สัมผัสแรกที่ผมเอามาใช้งานจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันขึ้นขึ้นสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ อยู่ในระดับที่รับได้ เพราะเราขึ้นไปเราจะต้องปรับตัวนิดนึง เพราะมันจะทำให้ตัวเราค่อนข้างสูงนะครับ ถามว่าขี่ยากไหม บางคนคิดว่ามันขี่ยาก ผมว่ามันขี่ไม่ยากนะนะครับ อาจจะเรื่องของ เอ่อการปรับตัวนิดนึงนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ผมจะเล่ายาวๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยผมก็เข้าเซเว่นก่อนเลย อ่า นะครับ แล้วก็แวะซื้อถ่านนิดนึง พอดีวันนี้เนี่ย อ่า วันที่ผมถ่ายทำเนี่ย ผมมีจะต้องไป ถ่ายที่งาน Under Up เป็นการที่ผมได้แบบ ได้เขาเรียกว่ารีวิวแบบ สดๆเลยจริงๆนะครับ ได้มานี่คือแบบเอาวะ อยากรู้ว่า เขาบอกว่ามันติด อ่า เอามาติดหน้าอกเป็นสร้อยแล้วเนี่ย มันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ก็เลย อ่ะ ลองดูสักตั้งวะ <laughs> ผมก็ ครับ ผมก็ติดมาอย่างนี้เลยนะเนี่ย สดๆเลยนะครับ จ่ายตรงจ่ายตังค์ที่เซเว่นนะครับ วันนี้ผมเดินทางด้วยสกูตเตอร์ด้วยนะ อ่า ถือว่าเป็นการ มันไม่ใช่แค่รีวิว Osmo อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ได้รีวิวแค่ Action ทู อย่างเดียวนะครับ ไม่รีวิวกล้องเดียว รีวิวจักรยานไฟฟ้าไปด้วยในตัวนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ สกูตเตอร์ยืนนะครับ อ่า ของ พี ที นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ให้ดูแค่คร่าวๆแล้วกันเนาะ บรรยากาศคร่าวๆว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้างนะครับ ขี่แบบจริงจังเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ใส่มี มีใส่หมวกกันน็อกนะ อันนี้บอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งดราม่านะครับ มีใส่หมวกกันน็อก มี เอ่อ มี safety อะไรต่างๆทุกอย่างนะครับ อ่า พอมาถึงงานแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนก็ไปหาน้องชายก่อนเลยนะครับ น้องเนมอะแดปนี่เองนะครับ ก็ หน้างานของ Under Up นะครับ ก็จะมีถ่าย ถ่ายรูป อ่า เป็นสไตล์ Hot Wheels เลยนะครับ โห เรียกได้ว่าเจ๋งมากนะครับ ดูบรรยากาศ แล้วดู คือพอมันเป็นมุมของเรื่องกลางวัน ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นกล้อง Action Camera ตัวไหนก็ตามนะครับ ถ้ากลางวันเนี่ย ยังไงก็สวยอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก อันนี้ผมพูดตรงเลยนะ บางคนบอก โอ้ซีเรียสเรื่องคุณภาพ อ่า ลองดูจากเงาผมไหม ผมถือมือเปล่าไว้นะ เห็นไหม มุมซ้ายล่าง ตัวมันเล็กมากนะครับ ผมเอ่อผมไม่ได้ติดกับตัวแบตเตอรี่ด้วยซ้ำนะครับ เป็นแล้วทุกอย่างเนี่ย memory card ได้มาสดๆก็ไม่มี memory card นะ เออ มันเป็นข้อดีตรงนี้จะมี memory ในตัว แล้วรู้สึกความจุอยู่ประมาณสิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กิกหนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ผมจำตัวเลขไม่ได้แม่นนะ ก็อย่างที่บอกเรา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 จะมารีวิวแบบนี้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นสกูตเตอร์ผมไหมมีหมวกกันน็อกมีอะไรพร้อมเลยนะครับ ที่ผมเลือกใช้สกูตเตอร์ในงานเพราะว่า ผมว่าจะหาที่จอดรถลำบากแล้ว เราก็เลยขี่สกูตเตอร์มาเลยดีกว่า ระยะทางก็ประมาณสักสิบโลอะไรเงี้ยครับ โอเค ไม่ไกลไม่ไกลจนเกินไปนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะครับ เนี่ยคือมุมมองนะครับ ซึ่งซึ่งถามว่าแล้วตัวนี้เราตั้งอะไรไว้ กล้องเนี่ยผมตั้งเป็นเอ่อเป็น horizontal ไว้นะครับ อ่า มันจะมีโหมด horizontal นะครับ อ่า ก็คือหมายถึงว่า อ่า มัน มันจะปรับระนาบให้อัตโนมัตินะครับ อ่า ไม่ว่าเราจะเบี่ยงซ้ายขวาแค่ไหนนะครับ เอียงแค่ไหนนะครับ อืม เนี่ยก็จะได้มุมประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยผมบอกตรงเลยนะ มันร้อนนะ อืม แล้วยิ่งถ้าเจออากาศร้อนๆโห เครื่องแม่งแบบถึงกับ heat เลยนะครับ ผมเคยใช้ได้ถึงถึงกับถึงกับขึ้นว่า heat ก็คือต้องรอเครื่องเย็นก่อนถึงจะทำงานได้ นะครับ แต่คนถามว่าแล้วแล้วสกูตเตอร์ไฟฟ้าไงโหขี่สนุกอยู่แล้วนะครับ ใครที่เคยเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจะรู้อยู่แล้วว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันขี่ขี่ดีอยู่แล้วแรงด้วยนะครับโหคันนี้ที่ทำความเร็วได้ประมาณถึง เก้าสิบ เลยนะ อ่าก็ไม่ธรรมดาราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะแบบอยากจะรู้นะครับ ผมก็จะถือว่าเป็นก้ำกึ่งนะครับอ่านี่ผมก็แวะมาที่บูธนะครับร้านสต็อปสักหน่อยนะครับมาทักทายนะครับ เฮียและพี่แอนสักหน่อยนะครับอ่า หลังจากนั้นนะครับก็อ่ะเจอน้องชายนะครับ ก็ส่งน้องชายมาถ่าย ถ่ายงานนะครับก็คือมาโนดนี่เองนะครับตากล้องเรซซิ่งนะครับ เข้ามาถ่ายงานสำหรับประจำบูธนี้ไปถึงก็ไปทักทายเจอเพื่อนๆในวงการนะครับ ผมน้องๆฮาวดี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้รีวิวอะไรแล้ว แล้วก็ ตัดกลับมาที่งานนะครับ ผมก็ไปถ่ายให้กับ ทีม Lady Racing Thailand นะครับ คราวนี้ผมก็มีโอกาสได้ได้ตามมาถ่ายตอนกลางคืนด้วยอ่ะเพราะนั้นจะได้ลองคุณภาพอ่ะลองดูนะครับ นี่คือคุณภาพจริงๆเลยนะครับ ผมไม่มีการย้อมนะ ทุกอย่างผมจะลงเป็นไฟล์ ลงเป็นไฟล์ดิบมาตรฐานมาแล้วกัน เพราะว่าผมถ่ายด้วยแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ไม่ได้ถ่ายมากกว่านั้นนะครับ อ่าที่แรกจริงๆมันถ่ายได้ถึง โฟร์ เค เลยนะ แต่ว่าผมมองว่าเราเราเรายังไม่มี Memory Card ผมก็เลยใช้แค่คุณภาพแค่นี้นะครับ ก็เนี่ยลองถ่ายไปดูบรรยากาศลองดู footage นะครับ อันนี้ของร้านของน้องดาวเรดี้นะครับ อ่านี่ก็มาครั้งแรกนะโหไม่ได้เจอดาวมาเป็นปีเลยนะนะครับ นี่ดูดู footage นะ ผมก็ถ่ายเป็นบรรยากาศให้ดู ซึ่งสดๆเลยไม่ต้องไม่มีการ slow ไม่มีการอะไรเลยนะครับ ถ่ายกัน แบบให้รู้เลยว่าผมก็อยากรู้ว่าคุณภาพแสงกลางคืนมันพอได้ไหมนะครับ แต่เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าตอนที่ผมตัดอยู่นะครับ ผมว่า น้อยนะ ก็มีแต่ก็อย่างว่าธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาของ Action Camera เนาะเราจะไปหวังคุณภาพสูงมันก็คงไม่ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งการรีวิวที่แบบ สั้นๆง่ายๆได้ใจความผมก็จะไม่ยืดเยื้อมากต่อไปมาอีกวันหนึ่งเลยดีกว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยผมว่าต่อเนื่องเลยนะ พาครอบครัวจัดทริปพาป้ากับม้าไปเที่ยวนะครับไป น้ำตกวังตะไคร้นะครับก็ดีการเตรียมตัวนะครับก็อย่างแรกก็พาป้าม้าไปนะครับก็ตรงนี้ผมก็ใช้มือถ่ายเลยนะสดๆเลยนะครับเอามือเอามือถือกล้องตัวเล็กเนี่ยคือถือแค่สองนิ้วอ่ะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ นี่ เราก็เล่นหมูหันก่อนเลย มาบอกว่าอยากกินมากก็เลยแวะซื้อกันก่อนนะครับระหว่างทางที่จะไป นครนายกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ แวะไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับที่ตรงสันเขื่อนนะครับใต้เขื่อนนี่ครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับอาจจะมาประจำอยู่แล้วนะครับก็มาแวะถ่ายรูปครอบครัวนิดนึงนะครับแล้วก็เดินทาง แล้วก็ ลองเปิดโหมดเล่นๆนะครับโหมดพวก Time Lapse Hyper Lapse เนี่ยนะครับโอ้สวยอยู่แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะผมลองเปิดทางขึ้นเขานะครับก็ดู smooth smooth ตาดีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกออันนี้ผมไม่ได้กอนะก็จะเป็นแบบมาตรฐานทุกอย่างผมก็แค่ปรับมันมีแค่ปุ่มเดียวผมปรับมาตรฐานเลยว่าจะเอา Time Lapse จะเอาวิดีโอหรือจะเอาภาพนิ่งมันมีแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ ไปนั่ง รถรางขึ้นไปที่ สันเขื่อนกันนะครับไปดูบรรยากาศเนี่ยฮะดูภาพ เห็นไหมนี่คือภาพแบบ สดๆอย่างที่บอกนะผมไม่ไม่ปรับแต่งไม่ปรับสีไม่ปรับแสงเลยนะคือจะปล่อยให้ดูเลยว่า คุณภาพของมันเนี่ยอาจจะถ่ายไม่ว่าเห็นว่าจะถ่ายจากในรถออกไปข้างนอกจากแสงที่มืดออกไปที่จ้าลองดูครับว่ากล้องมันเกลี่ยได้แค่ไหนนะครับแต่ผมมองว่ามันก็โอ้ก็ถือว่าโอ้ค่อนข้างโอเคเลยนะถ้าเทียบกับ Osmo ตัวเก่าผมมองว่าถ้ากลางวันก็พอกันครับอย่าไปซีเรียสบ้างบางคนบอกว่าโอ้โหกับเทียบกับ GoPro ผมว่าคุณภาพกลางวันไม่หนีกันนะครับพอๆกันทุกอย่างนะครับ อืมคราวนี้ผมมองว่ามันเรื่องของการใช้งานมากกว่าผมว่ามันสะดวกอะเมื่อก่อนเราซื้อตัวเก่ายังไงอย่างอย่างน้อยเราต้องมีไม้จับหรืออะไรสักอย่างตอนนี้เนี่ย ผมติดไว้กับหน้าอกตัวเองเลยนะ
กล้องใหญ่เลย อ่ะ
อ่าแล้วพอผมจะถ่ายปุ๊บผมก็ดึงออกมาแล้วผมก็มาถ่าย
แม่ป้ามา
เออแล้วสะดวกแล้วแม่เหล็กแม่งดีมากนะครับบางคนแบบผมเห็นหลายๆรีวิวเขาโม้เขาบอกว่า
หนึ่ง สองสาม
โหแม่เหล็กมันแบบ มันดูดแรงจริงเออผมเชื่อแล้วดูดแรงจริงครับคุณใส่หน้าอกคุณวิ่งยังไงก็ไม่หลุดดูไหมนะคุณล้มอ่ะถึงจะหลุด
โอเคหนึ่งเฮ้ยใครหันหลังอยู่เนี่ยมองไม่เห็นโอมเหรอ
แล้วผมก็ชอบมุมมองที่
หนึ่งสองสาม
พอมันติดอยู่ในระดับหน้าอกเนี่ย
อีกทีหนึ่งสอง
มันอารมณ์แบบเหมือนในเกมนะ
ไม่เป็นไรมึงถ่ายเลยก็กูมีลูกนั้นนะ
เหมือนในเกมเลยคือคุณแบบ
ไม่
คุณจะเห็นมือตัวเองขยับคุณจะเห็นบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติไม่ต้องใช้มือเดินถือนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างสรรค์อีกหนึ่งมุมภาพที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับ
ขออีกทีขออีกที หนึ่งสองสาม โอเค
อ่า เนี่ยผมก็จะเก็บจะถือจะถือกันเนี้ยก็สนุกสนานเลยครับก็จะได้ภาพนะครับตามที่เราอยากได้นะถามว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ผมได้มาเนี่ยผมก็คิดโจทย์ไว้อยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมีเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับบางทีเวลาผมไปทำงานหรืออะไรต่างๆผมมองว่ามันเป็นมุมที่ คนจะเข้าใจได้ง่ายกว่าการที่เราให้คนอื่นมาถ่ายเราแล้วอธิบายนะครับเพราะมันเป็นมุมกล้องที่เห็นมาเราก็จะเห็นจริงเลยว่าอ๋อ การทำงานทำงานยังไงนะครับ การทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันสะดวกจริงๆนะ บอกได้เลยว่ามันแบบมันทำให้รู้สึกชีวิตสดชื่นขึ้นได้เยอะเลย ส่วนมุมกล้องก็กำลังดีไม่กว้างไม่แคบจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ความคมความอะไรก็ดูตามดูเอาเลยนะ ถามว่าคมกว่า GoPro ไหมผมใช้ GoPro Hero เก้า อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมว่า ถ้าความคมด้วยตัวเดิมๆมันเนี่ย อาจจะด้วยแอปพลิเคชันหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมว่า GoPro เก้า มันคมกว่า อ่ะคราวนี้ถามว่าแล้วจะไปเปรียบเปรียบเทียบได้ยังไงนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาสกูตเตอร์ไปถ่ายที่วังตะไคร้นะครับ แล้วผมจะตัดสลับระหว่างสองกล้อง นะครับ จริงๆอันนี้จะบอกเลยว่า เขาไม่ให้เขาไม่ให้ขี่นะ เขาจะมีวันที่ให้ขี่ จักรยานกับสกูตเตอร์ไฟฟ้า เขาบอกมันอันตราย น่าจะมีคนเคยไปทำไม่ดีไว้แหละ มันก็เลยกลายเป็นปัญหา อ่ะ แต่นี่ผมก็เลยลองไป คือผมก็โดนเจ้าหน้าที่เขาก็มาตักเตือนว่าขี่ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขี่กลับไปที่รถ อ่ะ มาดูระหว่างทางที่ผมขี่นะครับ โอ้แต่ผมบอกเลยถ้าขี่ได้แม่งโคตรสนุกเลย เพราะว่ามันไม่ได้อันตรายนะ เราขี่แบบ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่มาดูเลยนะครับ อันนี้คือมุมกล้องของ GoPro เราสังเกตได้ว่าภาพ GoPro มันจะดูคมกว่า นะครับ มันจะดูคมกว่า ผมว่าเนื่องด้วยแบบ ไม่รู้หลายๆอย่าง ดูแสงย้อนแสงย้อนเขาดิสวยนะ อ่า ผมพยายามหามุมตั้งที่ ที่มันเขาเรียกว่ามันมีพวกแสงแบบลอดแลบใหม่เงี้ยเออแล้วดูพวกแฉกของแสงมันเออสวยเหมือนกันไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ดูมุมกล้องข้างหน้านะครับ ดูมุมกล้องข้างหน้า อ่าที่ผมใส่เห็นไหมจะเห็นว่าผมใส่อยู่อยู่ที่สร้อยเลยเนี่ยนะอันนี้ก็คือมุมของ Action ทู นะครับ มุมของ Action ทู อืมก็ถามว่าดีไหมก็ผมว่ามันเขาทำให้ชีวิตมันใช้ง่ายขึ้นอ่ะนะมันสนุกขึ้นมันดูแบบ โอเคขึ้น แต่ส่วนเสียงเนี่ย ส่วนเสียงเนี่ยอ่าอันนี้ผมใช้ record แยกเอานะอ่าผมไม่ได้เอามาจากเสียงจริงแต่ถามว่าโอเคไหม เสียงเสียงดีนะ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูว่าเสียงเสียงของตัวนั้นเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูคร่าวๆเล็กๆพอนะครับคร่าวๆเล็กๆพอ
งงเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า จักรยานปั่นได้แต่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่ได้ คืออะไรวะ แม่งคือกฎหมายกติกาแบบไหน งงมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มันก็คือจักรยานดีๆ เพราะเผื่อมันตามหลักแล้วมันมันเล็กผมว่ามันเล็กกว่าจักรยานด้วยนะ เล็กกว่าหมายถึงว่า มันดูเป็นมันดูเป็นมันดูเป็นของเล่นมากกว่าจักรยานอีก นะครับ แต่ก็งงว่าทำไมถึงไม่ให้ขี่ หรือว่าแม่งออกกฎเองวะ
อันนี้คือเสียงจากเอ่อ Action ทู นะ เสียงจาก Action ทู นะครับ เสียงถือว่าผมว่าในระยะไม่เกินประมาณเราพูดเอาเป็นว่าตีเป็นว่าไม่เกินเมตรหนึ่งเนี่ย เสียงดีมากเลย ผมผมพูดได้เลยว่าเสียงดีนะครับ เพราะถือว่าเราไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องใช้ไมค์แยกด้วยซ้ำโอเค คราวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> ทีแรกว่าจะทำเป็นรีวิวสกูตเตอร์ทำไปทำมาเออ รีวิวเจ้าตัวนี้ดีกว่า น่าจะน่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้มีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงมันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็นของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวรอชมได้เลยเร็วๆนี้มีรีวิวแน่ๆนะครับ อ่าตอนนี้กลับมาอีกหนึ่งวัน อันนี้สดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อวานเลยนะครับอ่า ปาร์ตี้ปีใหม่นะครับ จัดที่บ้านนะครับ ก็จัดให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลูกนะครับหลานๆอ่า ก็เนี่ยแหละครับผมก็ได้ลองติดตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเออคุณภาพมันเป็นไง พอตั้งโหมดอ่าพอพอพอเป็นโหมดกลางคืนเนี่ย ผมค่อนข้างสังเกตว่ากล้องพวก Action Camera เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ใครทำงานใครที่จำเป็นจะต้องใช้กล้องพวกนี้ทำงานคืนจริง ผมมองว่าอาจจะต้องมีไฟช่วยนะ อ่าอาจจะต้องมีติดไฟ แอล อี ดี หรืออะไรช่วยสักนิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพเดี๋ยวนะ คือเขาเรียกว่าบรรยากาศโดยรวมต้องเคลียร์นิดนึงนะครับ ไม่งั้นภาพที่ได้มันก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยนะครับ นี่แหละครับก็คร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับว่า เอ่อ work แค่ไหนดีแค่ไหน ผมจะมาสรุปคร่าวๆแบบรวดเร็วเลยนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตามนี้เลยครับ อ่าได้ดูแล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปตามนี้นะครับ ว่าตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงนี่ มันมีปุ่มเดียวหมดเลยนะ เห็นไหมลองดูในกล้องนะครับ อืม ปุ่มเดียวเลยนะ ปุ่มเดียวทำงานยังไงนะครับ กดค้าง เปิดปิด กดค้างเปิด แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วเราจะถ่ายยังไง ถ่ายกดได้เลยครับ กดที่หนึ่ง ถ้าเปิดโหมดอะไรอยู่ก็ตาม กดที่หนึ่งครับ อ่า record เวลาขึ้นเห็นไหม กดทีนึงหยุด ใช้แค่นี้เลยครับ อ่า อยากจะเปลี่ยนโหมดระหว่างภาพนิ่งกดสองที เห็นไหมครับ แล้วเราก็เราก็สไลด์เอาเลยว่าเราอยากจะได้เราเราอยากจะเข้าโหมดไหนบ้างเห็นไหมทุกอย่างมันมีอยู่ในนั้นหมด เพราะนั้นรายละเอียด detail เนี่ยผมมองว่าลองหาดูที่ YouTube ช่องอื่นได้เลยนะครับ แต่คร่าวๆผมบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มไหม คุ้มค่าครับ ของใหม่ราคาอยู่ประมาณสักหมื่นหมื่นสี่หมื่นห้านะครับหมายถึงว่าตัวเริ่มต้นนะ ตัวที่มันไม่มีจอตัวนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งเดิมๆมันมีจออย่างนี้ละจอหลัง แต่ถ้าอยากได้จอหน้าต้องซื้อตัวประมาณหมื่นแปดกว่าบาทหมื่นแปดหมื่นเก้าเนี่ยแหละประมาณนั้น ถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่า Action Camera บางทีก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าคิดว่าเงินพออยู่แล้วซื้อเลยครับ เพราะว่าไม่แพงถือว่าไม่แพง อันนี้ผมก็กะว่าเดี๋ยววันหนึ่งมีใครมาปล่อยแล้วก็ เราก็ค่อยไปสอยเป็น option อีกทีเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าสรุปเลยนะ ถ้าส่วนตัวให้คะแนน ผมก็ยังให้สิบอยู่ดีนะ Osmo ตัวเก่าเนี่ย Osmo Action ตัวเก่า ผมให้ เก้าครึ่งเลย เพราะว่าผมมองว่ามันมีจอหน้าหลังเรียบร้อยในตัวเลย ซึ่ง GoPro เนี่ยไม่มี GoPro จะต้องเป็นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วถึงจะมี หรือไม่ก็ต้องไปซื้อเป็นเป็น option แต่ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าแบบชอบมากนะครับ แล้วก็ยิ่งแบบทำมาตอบโจทย์แบบมาติดหน้าอกได้มาทำให้มันสะดวกขึ้นด้วยความเป็นแม่เหล็กแรงสูงอะไรต่างๆ ผมว่าเนี่ยแหละ มันคือนวัตกรรมใหม่ของ เอ่อ Action Camera นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่ง Production หรือไม่จำเป็นต้อง Production ก็ได้นะครับ หรือคนทั่วไปอยากจะถ่าย Log ถ่ายอะไร ผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะ นะ ผมอยากเอาไปต่างประเทศมาก เดี๋ยวเรามีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะ ผมจะตัวเนี้ยนะครับ ถ่ายทั้งรายการผมว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่ โอเค วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ